สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ Jimmy Walker กำลังอยู่บนถนน ทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองเก้า นะครับ ออกมาจาก หนึ่งสองเก้า แล้วกำลังตัดเข้า สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที่จะไป แพะเมืองผีนะครับท่านผู้ชม แพะเมืองผีก็เป็น วนอุทยานแห่งชาตินะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในนะครับ ด้านใน ก็เข้ามาก็ ลึกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ข้างในก็มี ที่จอดรถกว้างขวางเลยทีเดียว บรรยากาศเห็นแสงแดดอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ วันนี้อุณหภูมิก็อยู่แค่สามสิบ สามสิบหนึ่งองศา ซื้อตั๋วมาแล้วครับ ลด สามสิบ บาทนะฮะ สำหรับคนก็ ยี่สิบ บาท แล้วก็อย่าลืมนะฮะ สแตมป์ด้วย ก่อนจะเข้าไปภายในนะครับ ก็ต้องผ่านในส่วนของ สวน ไม้ดอกหอมนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่หายากแล้วก็ เป็นไม้กฤษณา นะก็ถ้าเข้ามาในนี้นะครับ ก็จะมีกลิ่นนะก็จะมีกลิ่นพันไม้ต่างๆนะ อันนี้ก็ต้นไม้เหล่านี้ก็บางส่วนก็แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับ ก็เอามา ปลูกไว้ให้ชมนะฮะ เพราะสมัยก่อนนี้มีเยอะมากนะครับ ไม้หอมเหล่านี้ แล้วก็ ลักลอบตัดกันไปนะทำไม้กฤษณา ก็มาชมกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการจัดนิทรรศการ นะครับ ให้ความรู้ต่างๆ คำว่าแพะเมืองผีแค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกแปลกๆแล้วใช่ไหมครับ บางคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมต้องมีคำว่าผี ที่นี่เคยมีอะไรหรือเปล่า แล้วมันคือสถานที่เที่ยวธรรมชาติหรือเป็นพื้นที่ต้องห้ามกันแน่ วันนี้ Jimmy Walker ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ย เดินทางเข้าสู่ส่วนหนึ่งนะฮะที่ลึกลับทางภาคเหนือ นะฮะนั่นก็คือวนอุทยานแพะเมืองผีจังหวัดแพร่ ที่ไม่ได้มีแค่ความสวยงามทางธรณีวิทยา แต่ยังมีเรื่องเล่าลึกลับที่คนท้องถิ่นเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ที่นี่เป็นพื้นที่หินทรายที่เกิดจากการกัดเซาะของลม ฝน และน้ำมานานนับพันปี ทำให้เกิดภูมิประเทศที่ดูแปลกตา เสาหินที่ยืนตระหง่านสูงใหญ่ มีทั้งรูปร่างเหมือนเห็ด เหมือนเจดีย์นะ เหมือนอะไรหลายๆอย่างแล้วแต่จะจินตนาการกัน นะ บางคนก็เรียกที่นี่ว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ก็ไม่ผิดนะ ในสายตาของนักธรณีวิทยาแพะเมืองผีคือแหล่งศึกษาธรรมชาติอันยอดเยี่ยมเลย แต่สำหรับคนท้องถิ่น ที่นี่ไม่ใช่แค่ก้อนหินนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เชื่อกันว่าเมื่อก่อน นี้นะครับพื้นที่นี้เคยเป็นดินแดนต้องห้าม มีวิญญาณเก่าแก่สิงสถิตกันอยู่เรียกว่าผีเฝ้าทรัพย์ ในตำนานหนึ่งนะครับก็เล่าว่าครั้งหนึ่งมีหญิงชรา ชาวบ้านนะเข้าไปในป่าไปเก็บของป่า ขณะเดินทางกลับก็เจอหาบในหาบมีทอง นะ เธอก็เลยเอ๊ะมีทองนี่หยิบมาสักแท่งหนึ่งก็หยิบมาสักแท่งหนึ่ง นะแล้วก็เดิน พอเดินออกพ้นเขตป่าเท่านั้นแหละครับ เธอก็เป็นลมล้มพับไปนะจากนั้นก็มีคนก็มาช่วยเหลือกันนะแล้วก็ ทองก็หายไป นะครับ อีกตำนานหนึ่งนะครับก็มีเขาว่านะฮะก็มีหญิงคนหนึ่งนะเข้าไปหาของป่าแล้วก็ไปเจอทอง นะครับ แต่คนนี้เขามีอาคมนะเขามีอาคมเขาเจอทองเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็ออกจากป่ามาได้ ออกจากป่ามาได้ก็เอาของเอาทองไปขายทำนู่นทำนี่ก็ ชีวิตก็เป็นสุขขึ้นครับก็ไม่มีอะไรนะครับแต่จะกลับไปดูอีกทีนะฮะกลับไปที่พื้นที่อีกทีก็ปรากฏว่า ไม่มีทองตรงนั้นแล้วนะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะฮะก็ แล้วก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังด้วยในที่มาของทองอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นตำนานที่เล่านะครับ มันก็ยังมีอีกนะฮะตำนานมีมีเรื่องเล่าเยอะมากนะฮะอีกอีกตำนานหนึ่งนะครับก็คือสถานที่แห่งนี้ เป็น สถานที่ชุมนุมของพวกผีต่างๆนะฮะผีต่างๆที่ไม่มีที่ไปไม่มีอะไรเขาจะมารวมตัวกันที่นี่นะอย่างเช่นภาพยนตร์ใน Netflix เรื่องหนึ่งนะครับก็ เขาตามล่าผีตนหนึ่งนะเขาก็มาตามกันที่นี่นะ ก็เป็นที่ชุมนุมของผีทั้งหลายก็จะมีหัวหน้าผีบ้างมีผีตามลำดับชั้นต่างๆก็จะมาอยู่ที่นี่กันนะเพราะว่าที่นี่สมัยก่อนเงียบ สงบ นะครับ แล้วก็สมัยก่อนพวกโจรเนี่ย ก็มักจะนิยมเวลาไปปล้นบ้านใครขึ้นบ้านใครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกเสือทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาก็จะเอาทองเอาของมีค่าเนี่ยมาซ่อนไว้ที่นี่ เพราะเชื่อว่าที่นี่ เป็นที่ที่คนไม่กล้ามานะแพะเมืองผีคนไม่กล้าแม้จะจะเดินผ่านก็เลยมาซ่อนกันนะฮะ เอ่อพอซ่อนมากเข้ามากเข้านะครับก็คือ อ่าพวกโจรที่ไม่ได้เล่นอาคมอ่ะมาซ่อนเสร็จปุ๊บ <laughs> มันก็ออกไปค่ะพอพอจะกลับมาอีกทีนะปรากฏว่าเอ่อหาไม่เจอบ้างนะหรือบางคนพอซ่อนเสร็จออกไปข้างนอกก็โดนตำรวจยิงเสียชีวิตบ้างนะครับก็ทองก็เลยอยู่ในนี้นะครับก็เลยก็เลยก็เลยเป็นตำนานมานะฮะยุคหลังๆเนี่ยพวกพวกโจรพวกอะไรถึงได้เล่นอาคมกัน นะฮะพอเล่นอาคมกันมากๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถสะกดผีได้อะไรต่ออะไรได้เนี่ยปุ๊บเขาก็ สามารถที่จะ เอาทองมาซ่อนแล้วก็กลับมาเอาไปได้อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เป็นตำนานเรื่องเล่านะฮะแล้วแต่นะฮะจริงหรือไม่จริงก็ฟังเพลินๆนะครับท่านผู้ชม อ่ามันมันบางทีก็เอามาเอามาประติดประต่อกันก็คงจะก็คงจะสนุกสนานกันนะสำหรับ เรื่องเล่า แต่แม้จะมีเรื่องเล่านะฮะแต่บรรยากาศที่นี่ก็กลับไม่ได้ชวนให้ขนหัวลุกเท่าไหร่นะเพราะว่าผมมาตอนกลางวัน <laughs> มากลางคืนก็ไม่แน่นะแต่กลางวันนี่ก็รู้สึกถึงความสงบนะ ความสงบเมื่อเมื่อเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติที่เหมือนกับมันมีพลังอ่ะมันเหมือนว่า มีพลังแม่เหล็กอ่ะถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสมาก็ก็จะรู้ว่ามันเหมือนกับแม่เหล็ก คอยกระตุ้นอะไรเราอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ ก็มันเหมือนกับมีพลังบางอย่างฮะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ดูแบบยิ่งใหญ่น่าเคารพนะฮะ แล้วเดินไปเดินมามันก็เหมือนกับหินกำลังจ้องมองเราอยู่อะนะ ก็ ถ้าเชื่อก็เชื่อนะฮะไม่เชื่อก็ลองมานะฮะอืมนะครับ ก็ เนี่ยนะฮะ แพะเมืองผี อย่างไรก็ตามแพะเมืองผีนี้ก็คือหลักฐานทางธรรมชาตินะครับว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ยิ่งใหญ่มาก นะฮะ โดยนะฮะฝีมือมนุษย์นี่ก็ยังสร้างไม่ได้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็เป็นสถานที่รวบรวมความงามความแปลกความสงบความลี้ลับไว้ในที่เดียวกัน ก็หากมีโอกาสก็แวะมานะครับแต่ถ้าไม่มีโอกาส Jimmy Walker ก็มาเดินให้ท่านผู้ชมแล้วนะฮะท่านผู้ชมที่ เดินไม่ไหวก็ ชมรายการเราไปติดตามเราไปนะฮะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ก็ นะชมไปเพลินๆนะครับ แล้วก็นอกจากหินสวยงามนะครับ แบบแกรนด์แคนยอนแล้วที่นี่ก็ยังมี ทางเดินชมธรรมชาติ ความยาวก็ สามร้อย เมตร สี่ร้อย เมตรนะครับ ก็เดินชมธรรมชาติกันได้อย่าง เพลิดเพลินครับ ถ้ามันร้อนนักนะฮะ ก็แนะนำนะให้พกร่มมาด้วย แต่ถ้าใครลืมนำร่มมาก็ไปขอยืมที่ หัวหน้าอุทยานได้นะครับ ก็อาจจะมีให้เรายืมนะ แต่อากาศไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับ อากาศก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ส่วนกลางคืนแล้วถามหัวหน้าอุทยานเขาบอกว่าที่นี่กลางคืนจะเย็น สำหรับตรงนี้ก็เป็นอาคารนิทรรศการนะครับ เราก็ลองเดินเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่ร่มรื่นนะครับ นี่มาปลายเดือนกุมภาอ๋อเดือนมีนาแล้วสิครับวันนี้ นี่ภายในนะครับ ก็จะมีประวัติ ของวนอุทยานแพะเมืองผี นะครับ ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสมานะฮะเราก็มาเดินให้แล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่มาไม่ไหวนะเดินไม่ไหว Jimmy Walker อาสาพามาเดินนะครับ แต่ถ้าใครมาไหวก็แนะนำให้มานะครับ อันนี้เป็นหินที่ศึกษาที่ที่นี่นะครับที่เขานำไปศึกษาครับมีทั้งดินแล้วก็หิน มีแร่ด้วยนะครับ ประเภทหินที่นี่ก็มีหินอัคนี หินตะกอนหินแปร หินอัคนีก็แยกไปได้อีกนะฮะมีหินอัคนีแทรกซ้อนอ่าหินอัคนีแทรกซ้อนหินอัคนีพุหินอัคนีตะกอนหินชั้นเนื้อผสมหินชั้นเนื้อประสานก็มีนะฮะอันนี้เป็นแหล่งกำเนิดแพะเมืองผีนะครับนี่เป็นแอ่งดินแพะเมืองผีพันไม้ต่างๆนะครับไม้ป่าสามพี่น้องนะฮะมีเต็งมีลังและก็พยอม อันนี้ไม้เต็ง ไม้ลัง แล้วก็ไม้พยอมก็มีเห็ดนะที่นี่ก็มีเห็ด เห็ดที่กินได้แล้วก็เห็ดที่กินไม่ได้นะครับ ชาวบ้านจะรู้จักดี นกหัวขวานด่างแคระนะฮะก็จะพบได้ที่นี่ แล้วก็กวางแมลงแห่งวสันต์ฤดูอะไรฮะดิกเตียมต้นไม้ดินได้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับท่านผู้ชม ก็หากถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการไปหาที่เดินให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อนะครับแล้วท่านผู้ชมถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะข้อเสนอแนะอะไรหรืออยากจะมีอะไรที่จะแชร์ประสบการณ์ก็ได้ทางข้อความข้างล่างนะครับก็สามารถพิมพ์มาเล่าสู่กันฟังได้ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับวันนี้นะครับ Jimmy Walker ก็ประมาณนี้สัปดาห์หน้าจะไปไหนนะฮะก็คอยติดตามกันนะครับหรือใครอยากจะรู้ที่ไหนอยากให้ไปเดินที่ไหนก็ พิมพ์ข้อความมาบอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องล่ำลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดี มีเงินใช้ สวัสดีครับ